พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาซึ่งตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2564 ประธานนายมิเกล มาริโอ ดิอัสกาเนล เบมูเดส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบากรุงฮาวาน่าในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวคิวบาพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2564 สำนักพระราชวังเปิดให้บุคคลสำคัญตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรอิสระและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2564 ณ พระบรมมหาราชวัง โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ทิศตะวันออกมีบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมลงนามถวายพระพรอาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมคณะองคมนตรีและภริยา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและภริยาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและภริยาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดจุฬาราชมนตรีและคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ทิศตะวันตกมีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะรวมทั้งสมาชิกราชสกุลต่างๆอาทิราชสกุลสุขสวัสดิ์ราชสกุลชายันราชสกุลลดาวันราชสกุลจันทรทัตราชสกุลรัชนีและราชสกุลจักรพันธ์นำจากการดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและลงนามถวายพระพร ที่ศาลาสหทัยสมาคมมีข้าราชการฝ่ายต่างๆตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรและมูลนิธินำจากการดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิ หน่วยราชการในพระองค์กรมการพัฒนาชุมชนสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มูลนิธิชัยพัฒนาเครือเจริญโภคภัณฑ์ปลัดกระทรวงกลาโหมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมทรัพยากรธรณี สำหรับประชาชนทั่วไปได้ไปลงนามถวายพระพรที่เต็นท์บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลาสหไทยสมาคม โดยมีข้าราชการหน่วยราชการในพระองค์อำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเช่นการตรวจอุณหภูมิการลงทะเบียนด้วยการสแกน QR Code แอปพลิเคชันไทยชนะหรือการลงชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์และการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกทั้งจัดบริการน้ำดื่มพระราชทาน โดยประชาชนต่างปลาบปลื้มใจที่ได้รับพระราชทานปฏิทินหลวงเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่และเป็นสิริมงคลสำหรับการเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่ โดยเป็นสมุดปกหนังสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพมีตราพระปรมาภิไธยวปรระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2564 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ